สศทสิบเอ็ด ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การผลิตทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาว ภิรมย์ศรีบุญทน รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด สศท สิบเอ็ด มอบหมายเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์การผลิตทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษที่สร้างรายได้ให้อันดับต้นๆ อีกทั้งทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ยังได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์ จี ไอ ของกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ โดยมีอัตลักษณ์เฉพาะกล่าวคือ จะมีรสชาติหวานมัน กลิ่นหอมไม่ฉุนมาก เนื้อละเอียดแห้ง สีเนื้อเหลืองสม่ำเสมอทั้งผล และเมล็ดเล็ก เป็นที่สนใจและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษ
และจากการลงพื้นที่สอบถามเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟ ในเขตพื้นที่อำเภอขุนหาญ อำเภอกันทรลักษ์ และอำเภอศรีรัตนะ พบว่าปีนี้ผลผลิตทุเรียนมีหลายช่วงอายุ โดยส่วนใหญ่อายุผลทุเรียนอยู่ในช่วงระยะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ วัน เกษตรกรอยู่ระหว่างการเต้าลูก โยงลูก เพื่อป้องกันลูกทุเรียนไม่ให้หลุดล่วงง่าย สำหรับข้อมูลผลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื้อที่ยืนต้นเพิ่มขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ไร่ เนื่องจากมีการขยายพื้นที่ปลูกใหม่แทนสวนยางพาราที่อายุมาก มันสำปะหลังเนื้อที่ให้ผลเพิ่มขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ไร่
เนื่องจากมีสวนทุเรียนที่ปลูกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มให้ผลปีแรกสำหรับผลผลิตปีนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้าพันสามร้อยแปดสิบแปด ตัน เนื่องจากสภาพอากาศเอื้ออำนวยเกษตรกร ชาวสวนมีทักษะและประสบการณ์ในการบริหารจัดการสวนได้เป็นอย่างดี
โดยปีนี้จะมีผลผลิตทยอยออกสู่ตลาดช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ปลายเดือนมิถุนายน และอาจจะมีทุเรียนภูเขาไฟให้ทานไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม เนื่องจากปีนี้ทุเรียนติดดอกออกผลหลายช่วงระยะ จึงเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรสชาติทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ